อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มัสยิดดารุมุตตะกีนได้รับเกียรติจากเพจมากันให้พาเยี่ยมชมร้านอาหารในโครงการอิหม่ามพาชิม ผมในนามอิหม่ามมัสยิดดารุมุตตะกีนฮัจญีตอฮากิโซะก่อนอื่นก็ขอแนะนำมัสยิดดารุมุตตะกีนพอเป็นสังเขปนะครับ มัสยิดดารุมุตตะกีนก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2513 เป็นอาคารตึก2ชั้น โดยการวะกัฟของอัลมารฮูมฮัจญีอิบรอฮิมกีโซะและสัปบุรุษมัสยิดดารุมุตตะกีนได้ร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างมัสยิด แต่เดิมนั้นมัสยิดดารุมุตตะกีนเป็นอาคารไม้สอนศาสนาและละหมาดญะมาอะห์หลังจากนั้นประชาชนเพิ่มขึ้นด้วยกับชุมชนขยายมาปลูกบ้านอาศัยก็ได้รวมตัวกันก่อตั้งเป็นมัสยิดดารุมุตตะกีนนะครับมัสยิดดารุมุตตะกีนนั้นตั้งอยู่เลขที่ 456 ถนนติวานนท์เชิงสะพานคลองบางตลาด มัสยิดดารุมุตตะกีนก็ยังมีร้านอาหารไว้ต้อนรับท่านหลากหลายร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านแวะชมและเยี่ยมเยียนว่ามีร้านอะไรบ้าง ก่อนอื่นขอฝากแอป makanhalalguide Delivery halal 100% โดยที่ส่วนหนึ่งก็จะซะดะเกาะห์ไปพร้อมกับการรับประทานอาหารโหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านไปเยี่ยมชมร้านอาหารละแวกมัสยิดดารุมุตตะกีนครับ ผมจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณรอบอาคารมัสยิด ในบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของมัสยิดดารุมุตตะกีนนะครับลานนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์จะใช้จอดรถสำหรับผู้ที่มาแวะเยี่ยมเยียนมัสยิดเพื่อมาละหมาดญะมาอะห์ละหมาดวันศุกร์และทำกิจกรรมของมัสยิด มีทางเข้า2ทางครับ ด้านหลังอาคารมัสยิด และก็ด้านหน้าถนนติวานนท์และปัจจุบันก็จะมีการเดินทางด้วยกับสถานีรถไฟฟ้าอยู่หน้ามัสยิดของเราเรียกว่าสถานีสามัคคีเป็นสถานีที่ 4 ในรถไฟฟ้าสีชมพู ขอเรียนเชิญทั้งหลายมาเยี่ยมเยียนเราชาวดารุมุตตะกีนครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปร้านค้านะครับ ที่อยู่หน้าบริเวณหน้าซอยติวานนท์54 นะครับ แนวถนนติวานนท์นะครับ จะมีร้านค้าที่ขายประจำในช่วงกลางวันอยู่ 2-3 ร้านนะครับ ก็ร้านแรกนะครับ อาหารตามสั่งนะครับรับทำอาหารกล่องด้วยนะครับ เป็นร้านฮัสนะผัดไทยกุ้งสด รับทราบรายละเอียดจากเจ้าของร้านนะครับ
ชื่อร้านฮาสนะผัดไทยกุ้งสดค่ะ ร้านเปิด 8 โมงค่ะ ถึง 18 มีอาหารผัดไทยกุ้งสด อาหารตามสั่งนะคะผัดไทย ข้าวกะเพรา ข้าวผัดพริกแกง
มีวันหยุดไหมนี่
วันหยุดไม่ค่อยหยุดนะคะ
ร้านนี้ ร้านฮัสนะผัดไทยกุ้งสดนะครับ แล้วก็อาหารตามสั่งหลากหลายเมนูนะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับ เจ้าของติดภารกิจ